แม่หมอทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงฟรีด้วยไพ่ยิปซีให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เกณฑ์เรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจเรื่องของการเงินนะคะ กำลังคิดว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มีเรื่องของการตัดสินใจเลือกข้าง หรือเลือกเรื่องของการใช้จ่ายขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้เลือกการใช้เงินในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อประโยชน์สุขในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ในเรื่องของการงานค่ะ งานของคุณนะคะ อาศัยความรัก อาศัยเสน่ห์ อาศัยความ น่ารัก หรือว่าความจริงใจของคุณนะคะ จะทำให้งานของคุณนะคะ ไปต่อได้อย่างมีความสุขราบรื่น แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ เกณฑ์ในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ให้หมั่นสร้างกุศล หมั่นพากันไปทำบุญสุนทานนะคะ เพื่อให้ความรักของคุณยืนยง ด้วยความรักและก็ความเข้าใจตลอดไปนะคะ การทำดี การทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ จะสามารถสร้างความรักที่อบอุ่น ความรักที่มั่นคงให้กับคุณได้ค่ะ ในภาพรวมนะคะ ช่วงนี้ก็คือต้องหมั่นขยันอดทนนะคะ แต่จะสามารถสร้างการเงินที่ต่อยอดได้ดีค่ะ ขอให้ใช้ความ อดทน ความรัก ความเข้าใจในทุกๆสิ่งนะคะ สร้างฐานะ สร้างสิ่งดีๆรอบตัวให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัว เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคล หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆนะคะ ติดต่อทันได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ หรือท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพกายและจิตนะคะ สามารถติดต่อสอบถามปรึกษาได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จ กับอาจารย์ทันน์มโนธรรม์ นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ